คุณหมอคะ วันที่ 8 ธันวาที่ผ่านมาได้ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล ทางหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าให้ทานยาคอเลสเตอรอล 283 ไตรกลีเซอไรด์ 84 HDL 73 LDL 193 ให้ยามาทานชื่อว่าโรชูวาสแตติน 10 มิลลิกรัม ไม่อยากจะทานยา ขอความแนะนำจากคุณหมอด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนเพจของคุณหมอมานาน คุณหมอเคยไลฟ์บอกว่าทานยาคอเลสเตอรอลแล้วทำให้มีปัญหาหลายอย่างตามมา เลยไม่อยากทานยา อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำว่าควรทำยังไงดี
เบื้องต้นนะหมอต้องขอบอกก่อนว่าตัวยาโรซูวาสแตติน 10 มิลลิกรัมถือเป็นยาลดไขมันที่ดี สามารถลดไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถป้องกันเรื่องของหัวใจขาดเลือดได้ด้วย เพราะฉะนั้นหมอถือว่าเป็นยาที่ดีนะครับถ้าเริ่มต้นเนี่ยไม่อยากรับประทาน หมอจะแนะนำว่าให้ทานลดลงก่อน อย่างตัวโรซูวาสแตตินเนี่ยหมอมองว่าทานสักสัปดาห์หนึ่งประมาณ 2-3 วันก็พอ เราอาจจะเลือกทาน 10 มิลลิกรัมเป็นวันจันทร์พฤหัสหรือว่าจันทร์พุธศุกร์ให้ทานแบบนี้ดูก่อน ลดจำนวนวันอย่าไปลดมิลลิกรัมนะเพราะว่าการทานยาไขมันถ้าเกิดจะทาน 10 มิลลิกรัม วันเว้นวัน กับการทานเพียงแค่ครึ่งเม็ด 5 มิลลิกรัมทุกวันการทาน 10 มิลลิกรัมวันเว้นวันทำได้ดีกว่านะครับข้อที่ 2 ให้ลองหาอาหารเสริมที่มีส่วนประกอบของพวกโพลีโคซานอลเป็นสารสกัดจากพวกเปลือกอ้อย หรือว่า Red Yeast Rice โพลีโคซานอลเนี่ยหมอแนะนำว่าให้ทานประมาณ 10-20 มิลลิกรัม ส่วน Red Yeast Rice ให้ทานประมาณ 600-1,200 มิลลิกรัม ถ้าเกิดหาที่มันมีผสมกัน 2 ตัวได้ก็ยิ่งดี ทานร่วมกับโคเอนไซม์ Q10 ประมาณสัก 100 มิลลิกรัมพอเวลาเราทานร่วมกันแบบนี้ไปแล้วเนี่ยหมอมองว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลดคอเลสเตอรอลได้ดี โดยที่เราไม่ต้องใช้ยาโรซูวาสแตตินในขนาดที่สูง ส่วนข้อที่ 3 พอเวลาทำแบบนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยประมาณสัก 2 เดือน 6-8 สัปดาห์ ลองเช็คค่าคอเลสเตอรอลดูอีกครั้งหนึ่งว่ายังคุมได้ดีอยู่ไหม ถ้าเกิดยังคุมได้ดีอยู่ ก็อาจจะลองค่อยๆ ลดปริมาณยาลงอีกเรื่อยๆ เบื้องต้นเนี่ยหมอมองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่สามารถลดการทานยาคอเลสเตอรอลได้เร็วที่สุด แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องอื่นๆเนอะในการปรับไลฟ์สไตล์ปรับเรื่องความเครียด ปรับเรื่องฮอร์โมนในการช่วยเรื่องของคอเลสเตอรอลมันต้องคุยกันเพิ่มเติมเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นหมอมองว่า 3 ข้อนี้เป็น 3 ข้อที่ทำแล้วเห็นผลและมีประสิทธิภาพดีที่สุดลองทำกันดูนะครับ